การตกปลาที่นี่ต้องมีใบอนุญาตนะคะทุกคนแม่ได้แล้วค่ะ นี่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 หมุนหมุนโอ้
แม่เคยเรียน I'm scared.
ขี้กระเดือนอยู่เลยเลย
Hmm. ขี้กระเดิน
ไหนไหนขี้กระเดือนอยู่ไหน
Where are you?
อันนั้นเขาเรียกอะไรเรียม
I'm ขี้กระเดิน
ขี้กระเดือน โอเค
Yeah, man.
<laughs>
มันก็จะมาเอา First time มันก็จะมามันทำต้นนวลตรงนั้น
ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลาแต่ว่าก่อนที่จะไปตกปลาเดี๋ยวเรามาแวะดูดอกไม้ก่อนนะคะ พอดีดอกไม้มันกำลังบานสวยๆเลยค่ะ
<gasps> Look, there's the one that smells like chocolate.
อืม หอมไหมลูก
Definitely smells like chocolate. Come on.
Never stop to watch the flowers bloom. Every day we wait for something new. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Look around, there's so much here to see. If you open your eyes, there's nothing we can't do. As we
ค่ะทีนี้เราก็จะไปตกปลากันนะคะ เด็กๆวิ่งไปสนามเด็กเล่นกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะ คือบริเวณด้านหลังที่เรามาดูมานั่งดูพลุกันนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้มันจะมีสนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งด้านโน้นจะเป็นสระน้ำเขาจะเอาปลามาปล่อยไว้ให้คนตกปลานะคะ เดี๋ยวแม่แม่บีก็จะไปตกปลา เดี๋ยวจะให้แดดดี้เฝ้าเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่นเนาะ
You're gonna want me to.
โอเค การตกปลาที่นี่ต้องมีใบอนุญาตนะคะทุกคน อย่างของแม่บีกับของ daddy นี่เราซื้อแบบเป็นรายปีนะคะ แบบคู่สามีภรรยาก็ สามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวบีจะขึ้นเป็นราคาเงินไทยให้เนาะ โอเค แม่บีก็จะตกปลาบริเวณนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะที่เห็นผ่านมานี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะ อันนี้เป็นบึงที่ตกปลานะคะ นี่วันนี้ยังไม่เห็นมีใครมาตกปลาเลย แต่ละที่ก็จะมีกฎในการตกปลาแตกต่างกันนะคะ ทุกคนอย่างสระที่นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าเราสามารถเอาปลากลับบ้านได้ปลาเทราทั้งหมดสามตัวนะคะ แล้วก็พวก game fish พวกปลา bass พวกอะไรเงี้ยได้แค่หนึ่งตัว แล้วก็ panfish พวก bluegill crappie อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิบตัวเนาะเอากลับบ้านเนาะโอเคเหยื่อที่แม่บี้ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนนะคะทุกคน อันนี้เนาะนะอะไรครับ
ดู
อันนั้นอะไรเลย
อมไส้เดือมัน
ไส้เดือน โอเค แม่ยังไม่ใช้นะ เดี๋ยวแม่เอา โอเค ขอบคุณครับ
ว้าวว้าว
ฮะเอ๊ะทุกคน แม่ได้แล้วค่ะ นี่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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค อันนี้ อันนี้ไซส์นี้นี่ keeper เลยค่ะ อันนี้เก็บได้เลย ตัวใหญ่เนาะ <laughs> เอ๊ะ Daddy got some fish.
Yeah, did you want to keep it?
Uh it's between, what do you think?
It's up to you.
Mm. Ah, yeah, we can keep it for now. We pick it up later. แต่นี้ได้ปลาแล้วทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าควรจะเก็บหรือจะปล่อยดี เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยเลือกทีหลัง สวัสดีครับ
น้ำคะ
น้ำในกระเป๋าอะลูก นั่นไง เห็นไหมแม่ได้ปลาน่ะลูก
ทำไม
นี่ไงปลาในถังนี่ไงลูก ได้สองตัวแล้วเห็นไหมโอ
อ๋อมันมีสองอันใหญ่ๆเหรอ
้ มีสองตัว หมุนหมุนขึ้นไหม <laughs> เอาหมุนหมุน โอ้
Wow!
<laughs> เลี้ยงได้ปลาตัวน้อยๆเองลูกอ่ะปล่อยมันไปเนาะ
Wow! Oh, อันนี้มันมีเวล
เออ ตัวน้อยตัวน้อยปล่อยมันลูกปล่อยมันโอเค
อันนี้ คะ
ครับ จับได้เดี๋ยวแม่ปล่อยมันลูก
ทำไม
เราปล่อยมันนะลูกมันตัวเล็กเกินไป โอเค
ทำไมทำไมมันเล็กเกินไปมัน swim เหรอ
อือฮึ
ตอนมัน swim fish
เดี๋ยวนะ
มัน
โอเค
มันก็ตัวนั้นแล้วแล้วแล้วก็
ค่ะทุกคนก็พวกเราจะกลับบ้านแล้ว วันนี้ได้ปลาแค่สองตัวเองค่ะ ไม่เป็นไรเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Bye guys say bye.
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 You funny.
Cold wind blowing through my system, water rolling on through, on through, treetops moving, world keeps spinning, got me thinking about you. Oh, it's a long time coming, been a long time, been a long time since I seen the sunlight. Got me thinking about you, baby. Oh, can we just start over? Can we just rewind? Take me to the place where I surrounded by your light. Can we just